พรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณจตุพรฮะ คุณหมอมิ้งมาก็บอกว่าอำนาจพิเศษเนี่ยมันมีอยู่ในประเทศนี้ คุณชำนิมาก็บอกว่ามันไม่ใช่อำนาจพิเศษ ทั้งหมดนี้ท่ามกลางความขัดแย้งเป็นเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรล้วนๆเลยฮะ
คือความจริงแล้วเนี่ย ปัญหาทั้งหมดเกิดจากว่าคนที่เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ สู้คุณทักษิณไม่ได้ เพราะฉะนั้นการยึดอำนาจ 19 กันยายนปี 49 จึงมีการออกแบบของคนที่พ่ายแพ้ นะครับ จึงจัดคนที่เป็นปฏิปักษ์อยู่ที่องค์กรอิสระตามรูปแบบต่างๆผมเองไม่ปฏิเสธว่า เช่นว่าจะตั้งคณะกรรมการคตส.เนี่ย ก็ปฏิบัติกับนายกรัฐมนตรีทุกคน แต่นี่มาเลือกปฏิบัติกับนายกทักษิณคนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใช้มาตรฐานอย่างเดียวกัน ความยุติธรรมก็บังเกิด เพราะฉะนั้นทุกคดีเวลานี้ที่เรามีปัญหาว่า ความยุติธรรมมันไม่บังเกิดนั้นเพราะบางคดีเช่น นะครับใช้บงการฆ่า 10 เมษายนถึง 19 พฤษภาเนี่ย
ครับ
ถูกดึงไว้ในชั้นพนักงานสอบสวนเกือบ 3 ปีนะครับขณะคดีก่อการร้ายนี่พรวดเลยนะครับคดีของประชาชนตัดสินเลยความยุติธรรมตั้งต้นมันไม่เท่ากันต่าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นายกทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรม
ครับ
ถ้าเรื่องนี้ปฏิบัติต่อบุคคลอื่นนายกรัฐมนตรีมี 28 คน
ฮะ
ทำไมเลือกเพียงแค่คนเดียวล่ะ
ครับ
นะครับถ้าปฏิบัติกันทั้งหมดที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็แฟร์กันไม่มีปัญหาอะไรกัน
ครับแล้วใครเป็นคู่ขัดแย้งที่แท้จริงของคุณทักษิณชินวัตรฮะใครมีอำนาจวาสนามากซะจนไปสั่งให้ระบบมันเดินแล้วผิดเพี้ยนไปหมดถ้ามันเป็นจริงอย่างที่คุณจตุพรว่า
คือการเริ่มต้นจากฝ่ายที่สู้พันตำรวจโททักษิณไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็บิ้วอารมณ์ นะครับสร้างจินตนาการ เช่นพูดว่าพันตำรวจโททักษิณจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีบ้างนี่คุณสุเทพเทือกสุวรรณพูดนะครับกระบวนการคนเสื้อแดงนะครับจะเหมือนเขมรแดงเมื่อ 30 ปีที่แล้วจะจับคุณสุเทพอำมาตย์มาไถนาบ้างเอาลูกคุณสุเทพลูกอำมาตย์นะครับมาถูบ้านบ้าง การสร้างจินตนาการเหล่านี้ถ้าเป็นวิญญูชนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่สุดแต่อำมาตยาธิปไตยเนี่ยนะครับกลายเป็นหลงเชื่อเพราะฉะนั้นก็ใช้กลไกอันนี้ ไปจัดการคุณทักษิณและพรรคพวกของคุณทักษิณ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความเชื่อที่ผิด จากการสร้างความเท็จจากคนที่พ่ายแพ้พันตำรวจโททักษิณในสนามการเลือกตั้งมาตลอดชีวิต อำมาตย์จึงกลายเป็นเครื่องมืออันหนึ่งสำหรับถูกมาใช้การจัดการ
คุณทักษิณด้วยตัวเองมีความผิดพลาดบางประการในการดำเนินงานทางการเมืองหรือเปล่าครับจึงเปิดช่องให้อมาตยาธิปไตยที่คุณจตุพรใช้คำนี้เนี่ยเข้ามาเล่นงานทางการเมืองคุณทักษิณได้
คุณทักษิณเมื่อเวลาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็เชื่อว่าเหมือนกับทุกคนมีเรื่องที่ถูกมีเรื่องที่ผิดไม่มีใครเกิดมาและทำถูกทุกข้อ แต่การที่คุณทักษิณนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีแต่คิดไปทางข้างหน้า แต่ลืมคิดถึงบางระบบในสังคมไทย เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นช่องว่าง นะครับช่องว่างนี้ก็กลายเป็นเครื่องมือที่ถูกทำลายเพราะฉะนั้นเหตุผลในการคว่ำกระดานนั้นนะครับเหตุผลหนึ่งคือเรื่องสถาบัน
ครับ
ท้ายที่สุดผ่านไปไม่กี่เดือนอัยการสูงสุดไม่สั่งฟ้องแต่ว่าการยึดอำนาจจบแล้วการแทรกแซงองค์กรอิสระ นะครับปรากฏว่าตอนแทรกแซงในสว200นะแต่ว่าไอ้ที่ไม่แทรกแซงตั้งโดยคนเพียงคนเดียวความแตกแยกก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแต่ว่าเป็นเหตุผลในการคว่ำกระดานทุกครั้งในประเทศไทย
ทีนี้ถ้าถามกันอย่างคนวงในจริงๆนั่งมองวิเคราะห์เหตุการณ์ย้อนหลังกลับไปเนี่ยมองคุณทักษิณอย่างที่เห็นคุณทักษิณจริงๆเนี่ยคุณทักษิณพลาดทางการเมืองตรงไหนถึงโดนเขารัฐประหารได้
ผมเชื่อว่านายกทักษิณเนี่ยคิดว่าถ้าทำงานรับใช้ประชาชนแล้ว นะครับเมื่อได้แรงจากประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กเนี่ย ก่อนการนะครับก่อนการยึดอำนาจ ไม่กี่วันเนี่ยพวกผมคุณวีระการณัฐวุฒินะครับได้ปรึกษาหารือและก็คุณวีระไปปรึกษากับคุณทักษิณไปพบที่บ้านพิษณุโลกบอกว่ามี19ล้านเสียงจริงแต่ถ้ามีการรัฐประหาร19ล้านเสียงเขาเป็นเพียงแค่คนไปกาคะแนนเสียง
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามี400เขตควรจะจัดกองกำลังพิทักษ์ประชาธิปไตยไว้ออกมาต่อสู้เมื่อมีการยึดอำนาจประมาณ2ล้านคนนายกทักษิณบอกเขต 3,000 แต่ยังไม่ทันทำถูกการยึดอำนาจเสียก่อน นะครับเพราะฉะนั้นการที่ทำงานมากจนอธิบายเรื่องเนื้องานเนี่ยมันมากเกินไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ละเลยก็คือว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มีความคว่ำกระดานนั้นจะรับมือกันได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดว่าการที่ทำงานมุ่งไปข้างหน้าเลยไม่รู้ว่าบริวารรอบใกล้ชิดนั้นที่เรียกว่าสนิมเกิดจากเนื้อในตนนั้น
ครับ
ทรยศกันรอบเกือบทั้งหมดแล้ว นะครับกลายเป็นอาณาจักรที่กำลังจะล่มสลาย ถ้าไม่มีการยึดอำนาจ 19 กันยายนปี 49 ในโชคร้ายของนายกทักษิณโชคดีอย่างหนึ่งก็รู้ว่าใครทรยศบ้าง
ตกลงที่บอกว่าทรยศบริวารรอบข้างนี่คืออยู่ในคณะรัฐมนตรีเลยเหรอฮะ
ก็ชัดเจนที่สุด เพราะว่าการยึดอำนาจ 19 กันยานั้นเป็นการยึดอย่างง่ายดายที่สุดนะครับเพราะ ถ้าไม่มีการทรยศกัน การเตรียมการกับรัฐบาลที่ได้รับเสียงเลือกตั้ง 19 ล้านเสียง 377 ที่นั่ง
ครับ
ชนะพรรคประชาธิปัตย์ 4 เท่าตัวเนี่ย ผนังทองแดงประชาชนขณะนี้จะยึดอำนาจยากที่สุดแต่ความที่เรียกว่าสนิมเกิดจากเนื้อในตน กองกำลังเคลื่อนมาปรากฏว่าได้รับรายงานว่าไม่มีการเคลื่อนต้มกันทั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นเมื่อพันตำรวจโททักษิณนะครับซึ่งมีอำนาจโดดอยู่คนเดียว นะครับไปอยู่ที่กรุงนิวยอร์กไปประชุมองค์การสหประชาชาติการบัญชาการในประเทศไทยนี่นะครับไม่มีใครบัญชาการได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับวันนั้นยังไม่มีกระบวนการประชาชนแบบคนเสื้อแดงนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่า รัฐนะครับสภาพรัฐของคุณทักษิณนั้นนะครับถูกฝ่ายปฏิปักษ์ศัตรูนั้นดึงไปเป็นบริวารต่อรองนะครับเป็นจำนวนมากแล้วนะครับมันจึงง่ายสำหรับการคว่ำกระดานในคราวนั้น
ทีนี้ก็รัฐมนตรีก็เป็นกันอยู่แล้วผลประโยชน์ก็มีอยู่แล้วตำแหน่งแห่งที่วาสนาทางการเมืองมีกันอยู่แล้วและจะไปเข้าข้างฝ่ายตรงข้ามทำไมในเมื่อฝ่ายคุณทักษิณก็เป็นรัฐบาลอยู่แล้วฮะ
เวลานั้นก็มีการอธิบายความกันว่า คุณทักษิณไปไม่ได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์จะเห็นเรื่องนายกม.7 นะครับมีข้อเสนอมากมาย
ครับ
ต่อรองถึงขนาดคนในรัฐบาลของนายกทักษิณ คนหนึ่งก็ถูกต่อรองให้ไปเป็นนายกรัฐมนตรีม.7 บางคนถูกต่อรองนะครับเป็นคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นกระบวนการพอคนเหล่านี้ไปเห็นแล้วเนี่ยเห็นว่าองคาพยพ ที่เรียกว่าเครือข่ายอมาตยาภิวัฒน์ที่ผมใช้ภาษานี้เนี่ย นะครับเริ่มเดินเกมเต็มตัวมีการนั่งประชุมวางแผนนะครับแบบบ้านบุคคลสำคัญที่ปรากฏเป็นข่าวนั้นเนี่ยมันทำให้หลายคนนั้นเห็นว่านาวาลำนี้ไปไม่รอดกระโดดหนีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างนั้นตัวเขาก็อยู่ในรัฐบาลทักษิณแต่กลายเป็นว่าเป็นไส้ศึกนะครับให้กับฝ่ายที่มาโค่นล้มพันตำรวจโททักษิณละ
คือตอนนั้นถ้าอธิบายความว่าอย่างนี้ก็คือว่าเรือมันกำลังรั่วแล้วคนกลุ่มนี้กำลังจะสละเรือ
ครับ
แต่ว่าที่เขาอธิบายความก็บอกว่าที่เรือมันรั่วเนี่ยเพราะว่ามันคดีทุจริตคอร์รัปชันก็เยอะแล้วก็กรณีที่สำคัญที่สุดคือการขายหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นให้กับเทมาเซกซึ่งเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่หล่นเปรี้ยงลงบนหลังรัฐบาลทักษิณ
คือเวลานั้นเนี่ยนะครับ คือพันตำรวจโททักษิณ ต้องการทำงานการเมืองเต็มตัว ตัดสินใจขายหุ้นเทมาเซกนี่เป็นเหตุผลที่ประกาศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องการจ่ายภาษีเนี่ยการซื้อขายในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับซึ่งไม่ต้องจ่ายภาษีเนี่ยเหมือนกับการไปดูฟรีคอนเสิร์ตแปลความว่าทุกคนก็ไม่ต้องไปซื้อตั๋วเนี่ยแต่เวลาคนที่ไปคว่ำพันตำรวจโททักษิณก็เหมือนต้องการให้นายกทักษิณไปซื้อตั๋วฟรีคอนเสิร์ตซึ่งนายกทักษิณไปหาซื้อตั๋วให้ตายก็ซื้อตั๋วไม่ได้เพราะมันเป็นฟรีคอนเสิร์ต แต่ว่ากรณีนี้พอฝ่ายโค่นล้มไปอธิบายความเนี่ยนะครับว่าคนขายก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งยังจะต้องจ่ายภาษีเลยทั้งที่ว่าการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายสัญญาธรรมศักดิ์มาแล้วก็ไม่มีใครจ่ายภาษีกันแต่ว่าวิธีการอธิบายในการนำไปสู่การโค่นล้มนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งบวกกับการเรื่องทำบุญประเทศที่วัดพระแก้วซึ่งเป็นความเท็จ 100% เนี่ยถูกหยิบยกมาอธิบายความเวลานั้นผมนั่งอยู่ในพรรคไทยรักไทยผมว่าเรื่องนี้ต้องชี้แจง แต่คนในพรรคไทยรักไทยบางคนที่มีอำนาจเนี่ยบอกว่าอย่าไปชี้แจงนะครับเดี๋ยวจะจับประเด็นนี้ให้เป็นเรื่องใหญ่อย่าให้ความสำคัญท้ายที่สุดมันลุกลามเกินกว่าที่จะแก้ทั้งที่ประเด็นนี้ชี้แจงง่ายที่สุดเพราะว่าความจริงแล้วได้รับบรมราชานุญาตเรียบร้อย
ครับ ตกลงถึงที่สุดในพรรคไทยรักไทยตอนนั้นเต็มไปด้วยไส้ศึก
ก็เหมือนกรุงศรีที่กำลังจะแตก
ฮะ
ความจริงนี่นะครับทัพของคมช.เนี่ยถ้ายึดอำนาจเนี่ยนะครับมาทัพมาแบบนี้ลองมายึดแบบวันนี้ดิ นะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่ว่าข้างในเหมือนกับกรุงศรีอยุธยาเนี่ยพม่ามันเข้ามาตีเมืองกรุงศรีไม่ได้ถ้าคนในมันไม่เปิดประตูให้พม่าเข้ามาเผาเมือง
ครับ
สถานการณ์เดียวกันไม่มีอะไรแตกต่าง
ทีนี้ถ้าประวัติศาสตร์เดินมาเป็นเส้นทางแบบนี้ หลังการปฏิวัติ 19 กันยาคุณทักษิณออกนอกประเทศแล้วก็ไปตั้งหลัก 4 5 6 ปีที่ผ่านมาเกมการเมืองมันเปลี่ยนยังไงฮะคุณทักษิณสู้ยังไงอยู่ตรงไหนในกระบวนการต่อสู้ของภาคประชาชนฮะ
คือพันตำรวจโททักษิณ พวกผมเองเป็นคนบอกนายกทักษิณว่า ท่านอย่าเอาสตางค์ท่านมา ขอสมองกับความคิดท่านมา แล้วให้ประชาชนเขามีส่วนร่วม คนเสื้อแดงจึงจะเกิดแตกต่างจากคนเสื้อสีอื่น ผมณัฐวุฒิและคณะนี่นะครับคุณวีระและก็อาจารย์ธิดาหมอเวงหลายคน เรามีภาระในการเดินสายประชาชนประชาชนจัดโต๊ะจีนกั้นรั้วเก็บตังค์แต่ละที่เก็บเป็นล้านหลายล้านก็มีระดมทำวิทยุชุมชนนะครับเป็นงบประมาณที่ใช้ในการเคลื่อนไหว ประชาชนเขาเป็นเจ้าของในการต่อสู้แต่ว่าถ้าเอาเงินมาเป็นตัวตั้งเราจะไม่ได้หัวใจประชาชนอย่าว่าแต่กระสุนปืนจะตาย98ศพบาดเจ็บ 2,000 ประทัดนัดเดียวก็ไม่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น นายกทักษิณเป็นคนเพียงคนหนึ่งในกระบวนประชาธิปไตยเป็นคนคนหนึ่งในกระบวนการคนเสื้อแดงเท่านั้นและท่านเองก็จัดตัวเองอยู่ในบริบทนี้
ฮะ แล้วเวลาเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งแล้วเวลาจะนิรโทษกรรมเวลาจะออกกฎหมายต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนักวิชาการหลายฝ่ายก็บอกว่าคุณทักษิณถอยไปก่อนเพราะว่าถ้าคุณทักษิณเข้ามาเนี่ยมันจะเดินต่อไม่ได้แต่ทำไมเวลาจะแก้พรบปลองดอง รัฐธรรมนูญทั้งหลายทั้งปวงเขาก็บอกว่าเป็นเพราะคุณทักษิณเดินเกมมันเลยไปต่อไม่ได้ประเทศนี้
ผมจึงบอกผมใช้คำว่านะครับว่ามันมีคนเขียนบทอยู่ นะครับที่บอกกับคุณทักษิณอย่างหนึ่งและก็ไปบอกประชาธิปัตย์นะครับหลากสีพันธมิตรไว้อย่างหนึ่ง นะครับนัดวันวอเวลานอ เหมือนบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งวางอาวุธและอีกฝ่ายหนึ่งเตรียมอาวุธไว้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรื่องนี้ปรากฏการณ์ชัดเจน แต่เพียงแต่ว่าพวกเรารับรู้ก่อน นะครับจึงบอกกับพรรคเพื่อไทยว่าจะต้องมีร่างที่3นะครับซึ่งให้ณัฐวุฒิไปรวบรวมสสพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยนะครับว่าต้องไม่เรียโทษคนสั่งฆ่าประชาชนคดีก่อการร้ายของพวกผมของพันธมิตรจะต้องอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าอะไรที่เป็นผลพวงของการรัฐประหาร ที่ไม่ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายตามปกตินะครับให้ยกเลิกแล้วให้เดินตามกระบวนการตามปกติเสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจึงเสนอร่างที่3เข้าไป
คุณจตุพรสู้มายาวนานขนาดนี้เห็นปรากฏการณ์ทางการเมืองเห็นคู่ต่อสู้ทั้งหมดตกลงรู้ไหมฮะว่าวันนี้โดยส่วนตัวเนี่ยสู้อยู่กับใคร
ผมว่าเราสู้กับความรู้สึกของตัวเอง นะครับว่าเราจะอดทน ให้ประเทศนี้มีชะตากรรมแบบนี้หรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด นะครับไม่ว่าเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญทำในวันนี้และเมื่อหลายวันก่อน ไม่ว่าจะเป็นทำกับพรรคนะครับตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชน และกำลังจะทำกับพรรคเพื่อไทย แม้กระทั่งกับตัวผมเองนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าแอบไปแจ้งความผมเป็นมติเป็นปฏิปักษ์ตัดสินผมไม่ได้แต่ว่าก็ยังตัดสินผมอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังจะต่อสู้คือเราต่อสู้กับตัวเองว่าเราจะทนต่อระบอบนี้ได้ไหม ผมบอกมาตั้งแต่ต้นว่า19 กันยายนปี 49 แม้ว่าจะมีการคืนอำนาจให้กับประชาชนจริงแต่เป็นการคืนให้เสี้ยวเดียวผมใช้คำว่า1ประเทศ2ระบบไม่ใช่จีนแผ่นดินใหญ่ของฮ่องกงแต่ระบบหนึ่งนะครับคือประชาธิปไตยให้เฉพาะการเลือกตั้งและเราก็ชนะทุกครั้งแต่อีกระบบหนึ่งคืออมาตยาธิปไตยที่อยู่ตามศาลรัฐธรรมนูญ9ปีปปช9ปีกกต7ปีกรรมการสิทธิผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับกรรมการสิทธิมนุษยชน ท้ายที่สุดได้เสียงมาเท่าไหร่ก็ตาม นะครับก็ถูกองค์กรนี้เครือข่ายอมาตยาธิปไตยจัดการหมดสิ้นชนะเลือกตั้งทุกครั้งแต่ต้องมาตายกับอมาตยาธิปไตยทุกครั้งเพราะฉะนั้นอมาตยาธิปไตยก็มีกลไกที่ไปปล้นเอาอำนาจของประชาชนที่เขามอบให้ผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยในเวลานี้ทุกครั้ง
ทีนี้มันยันกันอยู่ตรงนี้อมาตยาธิปไตยถ้ามีอยู่จริงก็บอกว่ามันเอาเสียงข้างมากตัดสินไม่ได้มันต้องมีความถูกต้องชอบธรรมมันถึงจะเคลื่อนเป็นฉันตามติในเรื่องใหญ่ๆของประเทศได้
ความถูกต้องชอบธรรมคืออะไร นะครับต้องถามก่อน
ครับ
นะครับและประเทศไหนปกครองระบอบประชาธิปไตยและไม่มีเสียงข้างมาก วันที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล นะครับก็เป็นเสียงข้างมาก
ครับ
ทุกพรรคเป็นรัฐบาลทั่วโลกก็ต้องเสียงข้างมากเขาให้ยึดเสียงข้างมากแต่ให้ฟังเสียงข้างน้อย
ฮะ
แต่ประเทศไทยเราเป็นประเทศเดียวที่มีเผด็จการเสียงข้างน้อยที่ต้องการให้เสียงข้างมากทำตามและเป็นเสียงข้างน้อยนะครับที่ต้องการจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากจะเป็นรัฐบาลเพียงแค่9 เดือน 10 เดือนหลังจากนั้นเสียงข้างน้อยก็จะไปปล้นเสียงข้างมากนะครับโดยกลไกของเครือข่ายอำมาตย์เสียงข้างน้อยก็จะเป็นรัฐบาลเกือบร่วม3 ปี
ครับ
หลังจากนั้นในระหว่างนั้นมีคนไปทวงประชาชนไปทวงอำนาจอธิปไตยก็ถูกฆ่าตาย นะครับหลังจากนั้นก็คืนอำนาจเลือกตั้งก็ชนะอีกก็อยู่9 เดือน 10 เดือนอีกทวงก็ฆ่าอีกเลือกตั้งใหม่ก็แพ้อีก นะครับสภาพที่ผ่านมาฝ่ายที่ตายก็คือฝ่ายประชาชนมาโดยตลอด แต่สิ่งที่อำมาตย์ทำไม่สำเร็จนั้นคือการทำให้พรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์ได้รับการยอมรับจากประชาชนเพราะประชาธิปัตย์แพ้ติดต่อกัน20 ปีแล้ว
ฮะ